อยากถามเรื่องของการปั้นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า น้องนิวตอนเด็กๆเนี่ยเคยดูข่าวในพระราชสำนัก เคยดูสารคดีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้ามากขนาดไหนคะ
ดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่บ้านหนูก็เปิดอยู่แล้ว หนูก็นั่งดูกับคุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็เล่าเรื่องที่เรื่องโครงการของในหลวงต่างๆให้หนูฟังอะค่ะ
เวลานึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า หนูนึกถึงอะไรบ้างคะ
ก็นึกถึงตอนที่ในหลวงทรงงานหนักอะค่ะ แล้วก็ความสามารถของในหลวงหลายๆด้าน ด้านศิลปะ ด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็ด้านดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันส่งผลต่อเวลาที่เราทำงานปั้นพระบรมรูปพระองค์ท่านด้วยไหมคะ เวลาที่เราปั้นเนี่ยเรานึกถึงภาพเหล่านั้นอยู่ในหัวด้วยไหมคะ น้องนิว
มีนึกถึงค่ะ ตอนที่ในหลวงทรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ปั้นไปแล้วก็นึกถึงท่านไปค่ะ
ผลงานการปั้นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า ใช้เวลาถึงสองปี พอเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย น้องนิว น้องนิวมีความรู้สึกยังไงเมื่อถึงวันที่คุณพ่อบอกว่าใช่แล้วได้แล้วปล่อยผ่านแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย วันนั้นรู้สึกยังไง
หนูดีใจมากๆ เพราะว่ากว่าจะผ่านแบบว่ากว่าจะผ่านแต่ละด่านของป๊านี่ยากมากเลยค่ะ ป๊าเช็คแล้วเช็คอีก หนูแก้นานมาก ปรับแล้วปรับอีก
สุดท้ายค่ะอยากจะบอกกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ยังไงถึงเรื่องของการที่เราถ่ายทอดความรักความเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างน้องนิวเองเลือกที่จะทำผลงานด้วยการปั้นแต่อาจจะมีหลากหลายวิธีการที่เยาวชนคนอื่นๆอยากจะแสดงออกเขาก็แสดงออกได้หลากหลายแนวทางตามความถนัดของเขาใช่ไหมคะแต่ว่าอยากจะเชิญชวนทุกคนยังไง
ก็งานงานทุกงานนะคะมีความยากถ้าเราแบบตั้งใจเรามีความเพียรพยายามงานที่เราตั้งใจไว้เป้าหมายของเราก็จะสำเร็จได้ค่ะ